ไงบ้างทางฝ่ายเขาอะไรอย่างเงี้ย
บรรยากาศข้างในสำหรับแม่ก็ ไม่เครียดนะไม่เครียดค่ะ ฝั่งเราก็จะมีแม่กับพ่อแล้วก็อัยการ2ท่านแล้วก็ทนายโจทก์ร่วมเราอีก1ท่านค่ะ
ค่ะ ครึ่งเช้าเสร็จหรือยังคะ
ครึ่งเช้าเสร็จแล้วค่ะแต่ว่าก็มีอีกช่วงบ่าย
พอบอกได้ไหมคะว่าฝ่ายแม่มีพยานประมาณกี่ปาก เห็นว่าตอนปีที่แล้วบอกว่ามี62
ใช่ค่ะใช่
ก็คือตอนนี้ก็ยังมีอยู่12ใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้นับนะจะมีเป็นกลุ่มๆค่ะจะแบ่งเป็นกลุ่มๆแม่ยังไม่ได้นับรวมก็เลยยังไม่อยากตอบตอนนี้ค่ะเดี๋ยวกลัวผิดพลาดค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างครึ่งเช้าเห็นว่าพี่รัชพลเขาเดินออกมาก่อนศาลเขาสั่งถอดถอนแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ก็ถอนทั้งทีมทั้งของจำเลยที่1แล้วก็จำเลยที่2ค่ะถอนทั้งทีมแล้วก็เขาก็แต่งตั้งทนายใหม่ทั้งจำเลยที่1ที่2เลย
อืมทนายฝั่งนั้นเขามีประมาณกี่คนนะคะ
เห็นที่นั่งอยู่ตรงที่นั่งทนายก็มีอยู่3ท่านค่ะแต่ว่า ที่เข้าไปในห้องก็น่าจะเป็นทีมทนายหรือเปล่าก็เยอะอยู่ค่ะ
แล้วทางฝ่ายลุงพลแล้วก็ป้าแตนเขาได้มีการมาทักทายแม่ไหมหรือว่ามีการพูดคุยกันไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี ทางนั้นสีหน้าตึงเครียดไหมตอนที่เขาเจอแม่
<laughs> ไม่ได้มองเลย
แล้วอย่างวันเนี้ยกำลังใจเราดีขึ้นใช่ไหมเห็นเมื่อวานไปทำบุญมา
ค่ะ
เมื่อวานได้บอกอะไรกับน้องไหมคะที่ทำบุญ
บอกให้น้องกลับบ้านเนาะ แล้วก็เมื่อวาน ก็มีเหตุการณ์แปลกๆคือกลิ่นธูปลอยอยู่ในบ้านทั้งวันเลย ทั้งที่พวกเราไม่ได้จุดธูปกันเราพูดแล้วขนลุกนะหมวย นอนด้วยกันอ่ะหมวยก็แบบเพราะแม่คือจะมีกลิ่นธูปเฉพาะในห้องนอนแม่นะหมวยเนาะ
ใช่ค่ะ
เวลาเปิดประตูนี่ได้กลิ่นเลย
อืมค่ะในส่วนตรงเนี้ยคือเหมือนแบบน้องเขาอยากบอกอะไรแม่ไหม
แม่รู้สึกว่า น้องกลับมาที่บ้านน้องมาแล้วค่ะ แล้วก็ ค่อนข้างจะฝันเห็นน้องบ่อยขึ้นอ่ะ เหมือนถ้า กักขังด้วยคุณไสยต่างๆอ่ะเหมือนน่าจะหลุด
อืม
น่าจะกลับมาบ้านได้แล้วค่ะ
ค่ะเล่าความฝันให้ฟังได้ไหมคะว่าล่าสุดเนี่ยฝันถึงน้องยังไง
น้องวิ่งมากอดแล้วไม่ใส่เสื้อแต่ว่าหน้าตามีความสุขเหมือนเด็กวิ่งเล่นน้ำฝนแล้วก็ หัวเปียกๆอะค่ะแต่ก็มีความสุข ไม่ใช่แบบว่าฝันเหมือน ไม่สบตากันเหมือนเมื่อก่อนอะ
อืม ค่ะทั้งความฝันทั้งกลิ่นทางครอบครัวก็เลยแบบ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลว่าน้องอาจจะแบบถูกทำอะไรแบบนั้น
ค่ะมัน ค่ะ รู้สึกเหมือนกับว่า กลับมาบ้านนะเมื่อวานรู้สึกเหมือนน้องกลับมาบ้าน
ค่ะ แล้วพอไปที่ศาลแล้วทางอีกฝ่ายเขามีการตั้งทนายใหม่ทีนี้เรารู้สึกแบบกลัวหรือว่าตัวเองจะไม่ได้รับความเป็นธรรมไหมคะ
ไม่เลยค่ะ เพราะว่าแม่ก็เชื่อมั่นในหลักฐานในพยานแล้วก็เชื่อมั่นในทีมอัยการทีมทนายโจทก์ร่วมของเรามาตลอดอยู่แล้วไม่ว่าเขาจะเปลี่ยนทีมทนายหรือไม่เปลี่ยนอะไรยังไงเราก็เชื่อมั่นของเราอยู่แล้วค่ะ
แล้วถ้าเหมือนกระแสตอนเนี้ยถ้าเขาเอาเงินมาอะไรอย่างเงี้ยเราจะยอมไหมหรือว่าเราจะแบบยังทวงความยุติธรรมต่อ
หมายถึงว่าเอาเงินมายื่นให้เรา
ใช่
ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าชีวิตคนคนหนึ่งน่ะ คือแม่ไม่เอาเงินอยู่แล้วค่ะ แม่จนจริงแต่ว่าพวกเราก็อยู่กันมาได้40 ปีโดยการหาด้วยน้ำพักน้ำแรงไม่เคยได้จากเงินคนอื่น
ค่ะ ดังนั้นมี